ยีน
หมดเวลาเอ้ย
โดนแท้
เดี๋ยวเดี๋ยว และนี่คือการทดสอบที่แปลกที่สุดในประเทศไทย วี สอง กับเกมที่มีชื่อว่าฉันรู้อะไรกติกามีอยู่ว่า ทั้งสองคนจะต้องแข่งกันนะครับพูดคำที่เกี่ยวข้องกับ วิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์เท่านั้นนะผัดกันนะโดยมีเวลาพูดคำนั้นออกมาสามวินาทีถ้าหมดปุ๊บถือว่าไม่ได้แพ้เราจะแข่งกันทั้งหมดห้ารอบผู้ที่ชนะสามในสองถือว่าเป็นผู้ชนะ ใครชนะเอาไปเลยห้าคะแนน คนแพ้เอาไปสามคะแนน และคนแพ้จะต้อง เราจะต้องเอาหน้ามุดลงไปในแป้งนี้นะครับ เข้าใจปะ
โอ้ย
โอ้
น่ะเล่นกันแล้ว
ขอโทษขอโทษ
เล่นกันแล้ว
ขอโทษอ่าเข้าใจกติกาหรือยัง
ครับเข้าใจตั้งแต่โดนแล้วครับ
สามวินะ คุยเป็นคนตัดสินนะคุยเป็นคนจับเวลานะผัดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บนะอ่ะรอบแรกครับ อ่ะตาเริ่มก่อนถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
ขึ้นแสง
โครโมโซม
อินฟราเรด
ขึ้นกล
แมกนีเซียม
ขึ้นแม่เหล็กไฟฟ้า
เซลแคลเซียม
นิวตัน
อ่าแรง
แรงดึงดูด
อ่าแรงผลักดัน
อะไรอะไรผลักดันอะไรอะ
แรงผลักดันไง
มีด้วยเหรอ
นี่
อ่ามามามา
โอ้ ยีน
อ่า อ่า
หมดเวลาเอ้
เอ้ ย
ยอ่าผู้ชนะรอบแรกได้แก่คุณเบสนะครับคุณเบส อ่ารอบต่อไป ไป
ลามิเตอร์
แรงโน้มถ่วง
เอ่อสังเคราะห์แสง
เอ่อ สะเอ้ยซึด
อ้าว
เอ้ย ได้อะ
เออจบเร็วแล้วตาเนี้ยขอเติมหน่อยแล้วกันเออครั้งเดียวนะรอแล้วนะสองศูนย์นะครับสองศูนย์อ่าสองศูนย์ละสองศูนย์นะพร้อมหรือยังเนี่ยตั้งสติหน่อยไหมตาคุณเริ่มนะเพราะว่าเมื่อกี้เราแพ้นะ
โอ้ โดนแท้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พร้อม
รังสีแกมมา
ขึ้นแสง
เอ่อ อิน
อ่ะสมมติเลยครับ
อินฟราเรด
ก็เลยไปแล้ว
หมดเวลาครับ
ไข่แตกว่ะ
อ่าตาต้าตีไข่แตกไปแล้วนะครับ สองต่อหนึ่งแต่ว่าถ้าเบสชนะอีกครั้งเดียวเขาก็ ชนะนะอ่าโอเค ขอเติมแป้งหน่อย ไป
ระบบสุริยะ
เอ่อ ดาวเทียม
ทางช้างเผือก
เอ่อ โอ้โห
อ่า แป้งน้อยสองสองแล้วครับโอ้โห ตาสุดท้ายแล้วตาสุดท้ายแล้วนะ ใครชนะนี่ถือว่าเป็นผู้ชนะไปเลยนะย้ำอีกครั้งนะครับชนะเอาไปห้าคะแนนแพ้ไปสามคะแนนคนแพ้ต้องเอาหน้าจุ่มลงไปในแป้งใจเย็นดิหายใจลึกๆคิดคิดคำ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 อ่ะโอเค
เอาขอคิดก่อน
ไป
ดาวโลก
เกสรเพศผู้
ดาวพฤหัส
เกสรเพศเมีย
ดาวศุกร์
ดาวเสาร์
ดาวอาทิตย์ดวงอาทิตย์
โลก
อ่า ดวงอังคารดาวอังคาร
จักรวาล
จักร
อ่า หลุมดำ
โอ้โห ยอมยอมยอม
เรียบร้อย
อ่ะแล้วผู้ชนะของเราได้แก่ตาตาโอ้โห จากสองศูนย์กลับมาชนะได้สามสองนะครับมายังไงกติกาต้องเป็นกติกาดังนั้นบทลงโทษของเราคืออ่าเอาหน้าจุ่มลงไป
ที่กู ผู้ชนะจะ
เดี๋ยวก่อนขอเติมแป้งหน่อย ไม่เอาไม่ อ้าวมาหันหากล้องหน่อยอ่า มา เอาพร้อมหรือยังหนึ่ง
เอาบอกคนโดนบอกคนโดนสิ
อ่าหนึ่งสองสาม
เนี่ย
ได้ ไอ้นี่มันร้าย เอาจริงแล้วนะเอาจริงนะหนึ่งสองเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่กูจะบอกว่าเอาให้หน้ามันเต็มไปก่อนเลยเอาให้แบบลงหน้าเต็มเต็มเอ
ได้ครับได้ได้
อไม่ต้องทำแดงเดี๋ยวมันจะเจ็บโอเคป่ะ
ไปบอลแรงครับบอลแรง
อ่าโอเคนะเป็นแรงนะเป็นแรงนะอย่าถือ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 แหมจะเล่นกันตั้งแต่หัวคลิปเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ถือไม่ถือเอาหน้าจุ่มลงไป หนึ่งสองสามเดี๋ยว ผมจะบอกว่าอย่าให้มันหกเพราะเราขี้เกียจเจ็บวันนั้นเราเก็บกันเยอะแล้วโอเคนะอ่ามา
ใช่
เอาใจจริงละเอามือวางไว้เอามือข้างหลังไว้
น้ำมือ
เออหนึ่งสองสาม
นี่
อ่าได้ไหมเอาจริงละจริงละ
เข้าวะนะ
เออหนึ่งสองสาม
จะเข้าตา
Smoke deep every day.
อ่าโอเค
เท่ครับไปเท่
อ่ะโอเคคู่ที่สองนะครับเป็นการพบกันระหว่างน้องเป้ยกับน้องปิ่นนะฮะดาวโรงเรียน อ่ะพร้อมแล้วนะครับพร้อมนะเข้าใจกติกาดีนะอ่ะคนแพ้ต้องโดนนะ
ค่ะ
อ่าทีนี้ใครแพ้ต้องเริ่มก่อนเมื่อกี้ครูทำผิดอ่ามาใครแพ้เริ่มก่อนนะ
ลมหักเห
ขึ้น
เดี๋ยวยังไม่ได้นับเลย โอ้พร้อมแล้วไป
ลมหักเห
ขึ้นกล
คลื่นแสง
รังสีกระทบ
รัง
อ่า เป้ยนำไปหนึ่งครับปิ่นศูนย์ครับอ้าวไปรอบสองพร้อมหรือยัง ไป
รังสีกระทบ
ขึ้นแสง
ไม่ตายตั้งแต่หัวม้วน เป้ยนำไปสองปิ่นศูนย์ไอ้พร้อมต่อไปพร้อมยังเนี่ยพร้อมยังเนี่ย
แป๊บนึงค่ะครู
พร้อมหรือยัง
ขอขอตั้งสติก่อน
อ่าพร้อมแล้วหนึ่งสองไป
ลมกระทบ
ฮะ
อ่า
โอ้โห
ช้า
มีแพ้ยิ่งกว่าแพ้อีกนะ ตอนนี้เป็น หนึ่งเป้ยสองนะครับเป้ยต้องการอีกแค่หนึ่งคะแนนก็จะเป็นผู้ชนะไปแล้วนะครับอ่าหนึ่งสองไป
ดาวพุธ
หักหักเหของแสง
ดาวศุกร์
ดาวเสาร์
ดาวอาทิตย์เออดวงอาทิตย์
โลก
ดวงจันทร์
โอ้ยแพ้แล้วโอ้ยอ่ะผู้ชนะได้แก่น้องเป้ยไปห้าคะแนนนะครับน้องปิ่นสามคะแนนและน้องปิ่นก็ต้องทำตามกติกานะฮะ
เรียบร้อย
มาคู่ต่อไป พร้อมยังคู่ที่สามครับผมอ่าเริ่มก่อนยี่
เอ้าชนะเลยก่อน
เปลี่ยนกติกาอยู่ที่ครู กรรมการอยู่ที่กรรมการดิอ่าอ่ะเป็นคู่ที่สามเป็นการพบกันของเก่งกับเจ๋งนะครับสองสามไป
ดวงอาทิตย์
เครื่องกล
แสง
ดวงจันทร์
การหักเหของแสง
แมกนีเซียม
เจ๋งเอานำไปก่อนนะครับหนึ่งต่อศูนย์ตาใครเริ่มเนี่ยอ่ะตาเก่งเริ่มเก่งไหม
เอา
กติกาอยู่ที่ครู
พลังงานกล
ทองคำ
ดวงอาทิตย์
ทองแดง
ระบบสุริยะ
รังสีตกกระทบ
หนึ่งสอง
แรงโน้มถ่วง
สาม เฮ้ย
รังสีแกมมา
หนึ่งสอง
พลังงานความร้อน
สเปกตรัม
หนึ่งสองสาม
อ่า
ศูนย์ครับ
อ่าสองศูนย์แล้วนะครับโอ้เจ๋งเอานำไปก่อนนะครับสอง
เตรียมหน้าขาวไว้แล้ว
ต่อศูนย์อ่า เจ๋งต้องการอีกหนึ่งคะแนนนะครับ เพื่อคว้าชัย
เฮ้ย
ไอ้ต่างใส่แป้งเลยนะ ยังไม่เช็ดด้วยนะ
ใครเลยนะครับ
อ่ะเจ๋งเลยเดี๋ยวแต่กรรมการ
กรรมการอีกแล้ว
ยีน
ดวงจันทร์
พระอาทิตย์
ดาวอังคาร
โลก
ดาวพุธ
หนึ่ง
แม่เหล็กไฟฟ้า
ดาวพฤหัส
หนึ่ง สอง
เครื่องกล
สามวิ่ง
ดาวศุกร์
หนึ่ง สอง สามเฮ้ย
ใช่
รังสีตกกระทบ
การการถ่ายโอนความร้อน
หนึ่ง สอง
รังสี
สามเฮ้ย
ของแสง
เฮ้ย
การสะท้อนของแสง
อินฟินิตี้
หนึ่งสอง
และผู้ชนะได้แก่เจ๋งเอาไปห้าคะแนนนะครับและผู้แพ้ของเราตามกติกาหันหน้าไปทางนู้นด้วยครับ
เจ๋ง
หนึ่งสอง
เอ้ย แปะโคตรแดงอ่ะ
ตาตาตา
กูได้
เอาเอาแป้งมาเติม
ตา
ดู
นี่นี่
โอ้แป้ง
เนี่ยแล้วใครจะเก็บเลอะเลอะอีกกว่าคนแพ้ อ้าวมาเข้าใจกติกากันแล้วนะครับสองสามไป
ไอ้ตะกอน
โครโมโซม
อ่าอาร์กอน
โครโมทีฟ
อ่าฟิโลไทต์
อ่า
ดาวฤกษ์
เออ ชนะโดน สี
ดาวเสาร์
เฮ้ย ระบบสุริยะ
ดาวพฤหัส
อ่า คาร์บอน
ดาวศุกร์
แคลเซียม
แรงโน้มถ่วง
อ่าไอโอดีน
แรงดึงดูด
สารประหลอด
แรงผลักดัน
อ่าตะกั่ว
เอ้ยสองสาม
และวินก็นำไปก่อนสองต่อศูนย์นะครับนะมีแค่ครั้งเดียวนะนะครั้งนี้แพ้ไม่ได้นะ
นิวเคลียส
ยีนเด่น
เซนโทเมียส
ยินด้อย
ดี เอ็น เอ
สเปกตรัม
แรงดึงดูด
อ่าเร็ว
หนึ่ง สอง
แรงโน้มถ่วง
สาม หนึ่ง
อะไรอย่างวะ
สอง สาม
ขาดลอยครับคู่นี้ขาดลอย
สามศูนย์
เป็นวินไปชนะไปสามต่อศูนย์
นี่หน้าคนชนะเหรอ
อ้าวแล้วใครเป็นกรรมการอ่ะตาเป็นกรรมการดิ
อีจดมัน
เอาปล่อยชุ่มนะครับ
มา
คนคนแพ้เริ่มก่อน
เอาแพ้เริ่มก่อน
กดกรรมการ
ไอ้นี่เป็นไร แรงโน้มถ่วง
ลองอีกสอง
นิวตัน
น่านี่
เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่
พันธุกรรม
กลุ่มดำแล้วก็
ยีน โครโมโซม
โคมาติน
ดี เอ็น เอ
เซียว
อ่า
นะครับฝั่งวินนะครับชนะหนึ่งศูนย์
มาต่อไป
คุณเบลเริ่มก่อน
เรื่องใหม่อีกละ
กดกรรมการครับ
แรงเสียดทาน
รังสี
แรงพยุง
รังสีกระทบ
ดวงจันทร์
พระอาทิตย์
ค่าขึ้นค่าแรม
สะท้อนแสง
น้ำขึ้นน้ำลง
ยี
เออเอออะไรอ่ะ
เอ้ยหมดเวลา
ใครชนะ
ครูเบลนะครับฝั่งครูเบลชนะนะครับหนึ่งเท่าแล้วนะครับผม
อ่า ยิงซ้ำหนึ่งยิงซ้ำไหมอย่าคิดว่าเป็นเด็กแล้วกูจะอ่อยให้
นี่ เอาแล้ว
ไอ้เรื่องครับ
ครูเบลครับครูเบลชนะ
กูอีกแล้วเหรอ
กดกรรมการครับ
โอ้ย ลาก ราก
ลำต้น
สังเคราะห์แสง
อ่า หมดเวลา
หมูหมู
สองหนึ่งนะครับครูเบลได้สองนะครับผมวินเริ่มก่อนก็ได้
อ่าเราได้ได้ในที่นี้ให้มันเริ่มแหม
วินเริ่มก่อน
ฮะ
แรง
นิวตัน
แรงแรงถ่วง
ชาวดาวิน
วะ
สอง สาม
อ่า
ครับ
มามา
คนแพ้ก็ตาม
อ่า เบ๊ไหม เอาแป้งมาเติมหน่อยดิเอางี้ดีกว่า
แพ้
รอบนี้เนี่ยคนชนะได้เป็นคนโปะคนแพ้
อ่า ฝั่งนี้ฝั่งครูเบลฝั่งนี้ฝั่งเบสนะครับมาดูกันนะครับว่าใครจะชนะนะครับใครจะเริ่มเป่ากันครับเอ้ยใครชนะครูเบลเริ่มก่อน
เมื่อกี้เมื่อกี้มึงชนะ
เออ
นี่กูเริ่ม
กูเริ่ม
นี่กูแพ้
แพ้
กูเริ่มอีก
กดกรรมการ
การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ
เซลล์
ราก
ฮอร์โมไซกัส
ลำต้น
โอ้โห ยีน
สังเคราะห์แสง
พันธุกรรม
คลอโรพลาสต์
ดี เอ็น เอ
ยีน
ความถี่
คลอโรฟิล
คลื่นกล
คลื่นแสง
อัลตราไวโอเลต
รังสีตกกระทบ
ลำต้น
รังสีสะท้อน
ใบไม้
การหักเหของแสง
ดาวโลก
นิวตัน
จักรวาล
ชาวดาร์วิน
อัลเบิร์ตไอน์สไตน์
พันธุศาสตร์
โอ้โห ยอมแพ้
ฝั่งครูเบลเป็นคนชนะนะครับ
ได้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 
พร้อมแล้วเริ่มได้
ความถี่
แรงดันในของเหลว
ความดัน
ความยาวคลื่น
ความ ความถี่
เฮ้ยไปแล้วนี่
เฮ้ย
ไปแล้วนี่พลังงาน
โอ้โหพลังงานจลน์
พลังงานกล
เออ ไทไท
หมดเวลา
สองศูนย์นะฮะ
ครูเบลครับฝั่งครูเบลเป็นคนเริ่มก่อนนะครับ
ให้กูเริ่มก่อนเหรอ
ครับผม เฮ้ย มีอย่างศักดิ์ศรีด้วยกันนะครับ
ชั้นบรรยากาศ
ชั้นโลก
แสงขาว
แสงเจ็ดสี
<laughs>
แสงเจ็ด
อะไรอ่ะ
แสงเจ็ดสี
หายนะ อินฟราเรด
ขึ้นก้อน
อ่า สอง
คลื่นแสง
ลักมิเตอร์
แอมมิเตอร์
ไอโอดีน
โวลต์มิเตอร์
เครื่องวัดสายตา
เอ่อ
เนี่ยดีกว่า
เอ่อ
สามหมดเวลา
คิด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 
และ
โวลต์มิเตอร์พูดไปยัง
ไม่รู้อ่ะให้ไต่
อืม ปล่อยให้เฉย
เฮ้ย
ปล่อยให้เฉย คิดคิดคำออกแล้ว
สองหนึ่งแล้วนะครับผม
ติดอยู่ที่ปาก
ตอนนี้นะครับฝั่งคุณเบสชนะนะครับ ตอนนี้ให้เราครูเบลเริ่มนะครับ
เริ่มอีกแล้วเหรอ
ครับ
ขอเวลาคิดคำขอเวลาคิดคำก่อนเวลานอกแป๊บนึง การหักเหของแสง
ดวงอาทิตย์
กัมมันตรังสี
ดาวพฤหัส
ดาวศุกร์
ดาวเสาร์
ดวงอาทิตย์
ดวงจันทร์
<laughs> เนปจูน
คลื่นสะท้อน
กาแล็กซี่
โอ้ infinity
ไม่มีที่อะไร แคลเซียม
โปรตีน
ความเข้มข้นของสาร
คาร์โบไฮเดรต
ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตร
วิตามิน
โอ้โห
หนึ่ง
โปรตีน
ธาตุ
โปรตีนพูดไปแล้ว พูดไปแล้ว สองเท่านะครับผม คุณครูเบลเริ่มก่อนนะครับ
โอ้อีกแล้วเหรอ
คนแพ้ก็ตามระเบียบครับ
คาร์โบไฮเดรต
ไนโตรเจน
ระบบย่อยอาหาร
ธาตุ
ตับ
ธาตุเหล็ก
ไต
โอ้ หัวใจ
กระเพาะอาหาร
ดวงตา
หลอดลม
จมูก
หู
ปาก
ตา
ฟัน
อ่าเลน
โอ้ ผม
กระจกเงาราบ
อวัยวะชาย
กระจกเงาเว้า
เออหนังผิวหนัง
ระบบประสาท
รักแร้
<laughs>
ให้ครับมีได้ร่างกาย
ไม่
ให้
ได้ครับมันเป็นวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์
ผิวหนัง
โอ้ไปแล้วครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ดูครับไม่ดู
ผมพูดแล้วผมพูดแล้วผมพูดแล้วครับผมพูดแล้ว
อ้าวเรียบร้อย
ไม่ได้ดู
ผมพูดแล้ว
ไม่พูดแล้วไม่พูดแล้ว
ผมบอกว่าผิวหนัง ผมว่าผิวหนัง
พูดว่าไหน
เมื่อกี้ครับ
อ๋ออย่าคิดว่าเป็นเด็กแล้วพูดว่าไง งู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 
ก่อนก่อน
มีในคลิปครับมีในคลิป
ก่อนเดี๋ยวเราลง
เอาแป้งมาเติมหน่อยดิเอาแป้งมาเติมหน่อยดิเอาแป้งมาเติมหน่อยดิ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ได้ได้เอาเอาเอา
นายอย่าทำแรงนะเดี๋ยวมันดราม่านะ เนี่ยค่อยป้ายป้ายแบบสุภาพ
น่ารักน่ารัก
เออแบบน่ารักน่ารักแค่นี้ ไม่ถ้าเต็มหน้าปุ๊บเนี่ยบับ เต็มหน้าเนี่ยเขาดราม่ากัน
ผมกรรมการ
อันนี้อันนี้พอแล้วใช่ไหม
พอแล้ว
พอแล้วนะแค่นี้นะ
กรรมการโดนอ่ะ
ไม่ทำไม่ทำทำอย่างนี้เอ๊ะ ปาดอย่างเงี้ยมันจะเข้าหูเข้าจมูก
ไม่เข้าครับน่ารักน่ารักหลับตาครับ หลับไม่ได้ครับครูก่อนครูก่อนครับ
กติกาต้องเป็นกติกากติกาต้องเป็นกติกา
ครูพูดเอง
กับพี่โทนะ
Smoke deep every day. ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายคุณหลังห้อง ที่สุดคุณนะ